ครับ สวัสดีครับ A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ครับ วันนี้คุยกันใน Channel Gen O Station เล่าจากความจำ พูดจากความคิด เรื่องชีวิตของคนเดินดินกินข้าวแกง ไลฟ์ง่ายๆครับ คุยกันสัพเพเหระ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบห้า มกราคม เป็นวันที่แดดจัดครับ ลมแรง background ที่เป็นภาพข้างหลัง เป็นรูปที่ถ่ายที่บ้านผมเองครับ เป็นช่วงเช้า ออกกำลังกายที่ระเบียงบ้าน มองแหงนขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นท้องฟ้าสวย ก็อดที่จะหยิบกล้องมาถ่ายรูปไม่ได้ครับ ฟ้าใสมากครับ เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาว ช่วงนั้นฟ้าจะแจ่มครับ ละอองน้ำบนท้องฟ้าทำให้เกิดโพลาไรซ์แล้วก็ท้องฟ้าจะเป็นสีเข้ม สวยงามครับ คนตื่นเช้าๆ ในเมืองอาจจะไม่ได้เห็นความงดงามนี้ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวในชนบท ผมเองตั้งใจจะทำเกี่ยวกับเรื่องโฮมสเตย์อยู่เหมือนกัน แต่เมื่อเช้าเห็นเพื่อนที่ทำโฮมสเตย์ที่จังหวัดน่านอำเภอปัว โพสต์แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่เหมือนกัน เพราะเมื่อก่อนตอนที่เขาเริ่มไปทำโฮมสเตย์ที่ปัว มีโฮมสเตย์อยู่หลักสิบครับ ตอนนี้เห็นเขาโพสต์ว่าสองสามร้อยโฮมสเตย์เข้าไปแล้ว ภาวะการแข่งขันสูงมาก คนจะทำโฮมสเตย์หรือเพื่อนๆที่จะทำโฮมสเตย์ก็คิดหนักหน่อยนะครับ ไม่งั้นเงินมันจะไปจม แต่ว่าถ้าทำแบบสบายๆชิลๆ อย่างผมผมคิดว่าอาจจะปลูกบ้านน็อกดาวน์งบประมาณไม่เกินหนึ่งแสนบาทเนี่ย เอาไว้ให้เพื่อนมาพัก หรือญาติมาพัก แล้วก็มีกิจกรรมเป็นลักษณะของฟาร์มสเตย์ ซึ่งปกติผมก็ทำพวกปลูกผักกินเอง ทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เก็บอะไรมากินในสวน ที่จริงถ้าทำแบบนี้แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องรายได้มาก ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ อย่างน้อย เราก็มีกิจกรรม ทำในแต่ละวัน ไม่งั้นผู้สูงวัย อย่างที่บอกนะครับ ประเทศไทยเราเข้าสู่ สังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ คือมีผู้สูงอายุมากกว่า ผู้ อายุน้อย จะว่า <coughs> ผลผลิตมวลรวมจะตก เพราะว่าผู้สูงอายุมากขึ้น ผมว่านั่นก็เป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่ถ้าผู้สูงอายุ พยายามที่จะทำตัว ให้เกิด productivity ผมว่าก็เป็น สิ่งที่จะทำให้ จี ดี พี ผลผลิตมวลรวมของประเทศเรา ไม่ตกต่ำ หรือเศรษฐกิจฝืดเคืองอย่างที่หลายๆคนพูดถึงก็ได้นะครับ แล้วจริงๆผู้สูงอายุแต่ละคน ก็มีประสบการณ์ที่ ไม่น้อยนะครับ การมาทำฟาร์มการทำสวนในชนบท เมื่อมีประสบการณ์ ผลผลิตที่ได้ก็น่าจะ สูงกว่าการทำ ฟาร์มการทำสวนแบบเก่าๆ การทำสวนไม่ได้หมายความว่าการทำฟาร์มหรือการทำสวนไม่ได้หมายความว่าเราจะปลูกต้นไม้ และอย่างเราจะปลูกได้ดีกว่า คนในพื้นที่ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผู้สูงอายุ ผู้มีประสบการณ์ ก็อาจจะทำเรื่องการตลาดได้ดีพอสมควรอยู่นะครับ ก็อยากจะ เชิญชวน ผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับ ได้มา ทำอะไรในชนบทดู <coughs> เรื่องที่จะพูดวันนี้เนี่ย ผมนึกถึง ช่วงหนึ่ง ที่ผมทำ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การทำมาหากินต้องพูดนี้การทำมาหากิน ช่วงหนึ่งเนี่ยผมได้ทำเกี่ยวกับทำเว็บไซต์ นะครับ เว็บไซต์ที่ทำเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์เกี่ยว จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ เว็บให้ข้อมูลสถานรับเลี้ยงเด็ก เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยพอสมควรนะครับกับเว็บ เว็บ tataya dot com T A T A ต้นของของอะไรของการทำเว็บไซต์ จะว่าไปผมก็ไม่ได้ว่าเป็นนานอะไรมากมายเกี่ยวกับเว็บไซต์ แต่ แนวโน้มในขณะนั้นก็คือ ธุรกิจออนไลน์เริ่มมานะครับ เราก็ผมก็เลย ลงมือทำดู ช่วงที่ทำ ไม่ใช่ว่าอยู่ว่างๆนะครับ ช่วงที่ทำในขณะนั้น ผมเองทำงานอยู่ ในโรงงานอุตสาหกรรม แน่งะแน่นอนนะครับ การทำงานในโรงงานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการ เป็น พนักงานหรือเป็นใครก็ตามแม้กระทั่งเจ้าของ เป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย นะครับ แต่ด้วยความที่ตั้งใจว่า เราไม่ควรจะทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เราควรที่จะทำงานคู่ขนานเสมอ นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะ ทำอะไร นอกเหนือจากสิ่งที่ทำ ควบคู่กันไป แน่นอนอยู่โรงงานนี้จะไปทำโรงงานอื่น คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นกระแสช่วงการทำงานออนไลน์ กำลังเริ่มตั้งเขาณเวลาเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผมเลยเริ่ม ทำเว็บไซต์ ง่ายๆขึ้น วิธีการนะครับ ทุกวันนี้อาจจะง่ายมากในการจะทำเว็บไซต์แต่ในเวลานั้นไม่ง่ายเลยครับ ผมจำได้ว่าไปซื้อหนังสือมาสองสองสามเล่ม แล้วก็ แกะ ทีละ step เรียกว่า step by step เลย นะครับ ก็ลองทำดูครับ ค่อยๆทำทีละบรรทัดทีละบรรทัดทีละบรรทัด เราไม่ต้องตั้งเป้าสูงครับ ตั้งเป้าเป้าในเวลานั้นของผมคือขอให้มีคนเข้ามาดูสักหนึ่งคน แน่นอนคนที่หนึ่งก็มา คนที่สองก็มา เริ่ม เว็บเริ่มมีคนเข้ามาดูหลักสิบนั่นเป็นความดีใจนะครับ ดีใจมาก ก็ โอเค เดินหน้าต่อ จากหลักสิบก็เป็นหลักร้อย โดยที่ยังไม่มีรายได้ สิ่งที่ตั้งเป้าก็คือเราควรจะมีรายได้จากสิ่งที่เราทำ แต่แน่นอนตอนนั้นมีรายได้ประจำคือทำงานในโรงงาน แล้ววันหนึ่งก็มีคนมาขอลงโฆษณา เป็นลูกค้ารายแรก จำได้เลยครับ เขาบอกถามว่าจะลงโฆษณาในเว็บ ผมจะคิดยังไง เอ่อ ตอนนั้นก็คิดแล้วงงๆอยู่ ก็เลยบอกเขาไปว่าเป็นปีละ หนึ่งพัน บาทก็แล้วกัน เขาก็ตอบตกลงนะครับ ไอ้เราก็กลัวว่าเขาจะไม่ตกลง นั่นแหละครับ ลูกค้ารายแรกที่เข้ามา เมื่อมีลูกค้ารายแรกเข้ามา ก็มีรายที่สอง รายที่สาม รายที่สี่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เว็บ tataya dot com t a t a y a dot com เป็นเว็บที่ค่อยๆต่อยอด ค่อยๆทำ เริ่มต้นในโรงงาน การทำงานโรงงานงานหนัก แต่การมีวินัยที่จะทำงานที่สองเป็นเรื่องสำคัญ งั้นหลังเลิกงาน พอดีช่วงนั้นทางเจ้าของโรงงานเห็นว่าผมอยู่บ้านไกลงานโรงงานอยู่ที่บางปะกงนะครับ เขาเลยจัดให้ผมพักในห้องพัก ซึ่งเป็นหอพักในโรงงาน ซึ่งทำให้สะดวกครับ เลิกงานแล้วก็เดินเข้าห้อง เข้าห้องเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จ ง่ายๆเลยครับ ทำงานเหมือนตอกบัตรอีกครั้งหนึ่ง นั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ วันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงทุกวัน อย่างต่อเนื่อง หลายคนอาจจะมองด้วยว่ามันเป็นเรื่องง่าย เพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนี่ง่ายนะครับ แต่ยุคที่ผมเริ่มทำตอนนั้น อินเทอร์เน็ตไม่ง่ายเท่าไหร่ ก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบผ่านมือถือผ่านเราเตอร์ ซึ่ง <laughs> หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเราเตอร์คืออะไรนะครับ <coughs> แต่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเอ่อเมื่อก่อน ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะครับ ถ้าสัญญาณไม่ดีผมโทรไปแจ้งปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาก็มาจูนสัญญาณให้สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ เอ่อระหว่างที่ทำเว็บไซต์และขายโฆษณาบนเว็บไซต์ ผมก็ได้มีขายสินค้าเหมือนกัน ขายสินค้ามาก่อน เทียบกับเดี๋ยวนี้ จะว่ายากจะว่าง่ายก็แตกต่างกัน ยากก็คือ ลูกค้าไม่ค่อยมี ง่ายก็คือ คู่แข่งก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน เอ่อ ผม จำแม่นเลยว่าสินค้า เราก็เริ่มต้นคิดว่าจะขายอะไรดีนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีโซเชียลนะครับ จะทำจะขายสินค้าก็คือ จะมีเว็บ เว็บไซต์ ขึ้นมาแล้วก็ให้ ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะเป็นเว็บไซต์ Market at Home ซึ่งต่อมา We Love Shopping เข้าไปซื้อกิจการเขานะครับ ผมลองได้ใช้เว็บไซต์ Market at Home จำได้ว่า Account ผมนี่ เป็น Account พันกว่านะครับ หนึ่งหนึ่งสองแปดเลยไงเนี่ย ในขณะที่ We Love Shopping ก่อนที่จะปิดตัวลง เอ่อรู้สึกจะมี Account เป็นล้าน นะครับ ฉะนั้นการเริ่มต้นช่วงแรกถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ สินค้าตัวแรกที่ผมขายได้คือ หนังสือ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้น เราจะเริ่มต้น เราก็เริ่มต้นขายในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็แนวคิด อะไรนะเอ่อ เอ่อ zero stock เราไม่ควรสต็อกของ ก็เป็นไอเดียตั้งแต่ตอนนั้น วิธีทำผมก็คือไปเดินดูที่ศูนย์หนังสือจุฬา เข้าไปติดต่อทางผู้จัดการศูนย์หนังสือจุฬา เอ่อ เขาบอกว่า คนที่คิดอย่างคุณเนี่ยมีเยอะละ แล้วก็เจ๊งไปหมดแล้วเออนะผม <laughs> ผมก็นึกในใจ ไม่ให้กำลังใจกันเลยนะครับ <coughs> คือเข้าไปคุยกับเขาคือจะถามว่าถ้าผมจะซื้อ ดิลราคา dealer ได้ไหมได้ส่วนลดเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ก็โอเคไม่ได้ นะครับ ฉะนั้นง่ายนิดเดียวผมก็เลยเดินไปเดินดูว่าที่นี่มีหนังสืออะไร ซึ่งปกติผมเข้าใจว่าหนังสือในศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยมันจะมีตลอดเวลา ผมก็อ่าดูดูดูเสร็จผมก็ไปโพสต์ โพสต์ในเว็บ เป็นเว็บไซต์นะครับ Market at Home ปรากฏว่าลูกค้ารายแรกสั่งหนังสือมา สิบกว่าเล่ม สิบกว่าเล่มผมก็จดจดจดแล้วก็ไปซื้อ ที่ศูนย์หนังสือจุฬา ปรากฏว่าหนังสือที่ผมจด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 สิบกว่าเล่มเนี่ยได้มาสองสามเล่ม นอกนั้น เขาไม่มีขายครับ ทำไงล่ะครับ โชคดีนะครับลูกค้าอยู่ที่ถนนเสือป่าถนนเสือป่าอยู่แถว เยาวราชเจริญกรุงเนี่ยครับ ก็หิ้วหนังสือไปให้เขา แล้วก็เอาเงินทอนคืนเข้าไป อันนี้เป็นบทเรียน นานแล้วนะครับเป็นสิบกว่าปีแล้ว <coughs> เอ่อการขายของช่วงหลัง ก็เริ่มขายได้แล้วเราก็เข้าใจแล้วว่าโอเค ไม่มีสต็อก ก็จริงถึงเราจะไม่สต็อกของแต่เราก็ต้องมั่นใจว่าเรามีสต็อก สิ่งที่ทำก็คือ ก็ค้น อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ ดูว่ามีใครขายของออนไลน์มั่ง นะโทรไปคุยกับเขาเลยครับ จะขอสินค้าเขาเนี่ยมาวาง บนหน้าเว็บเราเขาจะยินดีไหม ปรากฏว่า จำนวนครึ่งๆเลยครับยินดี ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ ก็จะใช้คำว่า dropship ใช่ไหมครับ อันนั้นแหละครับ ผมเริ่มทำมานานนะเป็นสิบปี ก็คือเอาของเข้ามาขาย บางร้านก็ให้ส่วนลดบางร้านก็บอกเออขายตามตามหน้าเว็บ <coughs> ผมก็เอา ของเขาเนี่ยมาบวกขึ้น บวกราคาขึ้นไป พอขายได้ พอขายได้ พอขายได้เรา สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่แล้วครับ มีเพื่อนมาร่วมแจมนะครับ เริ่ม ลองดูนะครับผม เพิ่งเพิ่งเริ่มถ่ายทอดสด นะครับเพิ่งเริ่มไลฟ์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ถามว่า ไลฟ์เพื่ออะไร ปกติเนี่ย เราก็คุย กับเพื่อนๆอยู่นะครับคุยนู่นคุยนี่ ผมเป็นคนชอบ โม้ว่างั้นเถอะ นั้นการโม้ แล้วก็มี record ก็ไม่เลว อย่างน้อยเราก็จะเห็นว่าพัฒนาการของการโม้ของเราเป็นยังไงบ้าง ก็วกกลับมาที่เรื่องขายของนะครับ ของ ติด แค่นี้ก่อนนะครับ มีสายเข้านะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะกลับเข้ามาใหม่นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล